ในหลาย อี พี ก่อนหน้าเนี่ยได้คุยให้ฟังไปถึงเรื่องของหลักการสำคัญของการจัดการภาครัฐแนวใหม่หรือว่า New Public Management ที่เราเรียกย่อๆว่า เอ็น พี เอ็ม นะครับ ใน อี พี นี้ผมอยากจะเปรียบเทียบให้เห็นว่าการบริหารภาครัฐแบบเดิมที่เรียกว่า Old Public Administration มันแตกต่างอย่างไรกับ New Public Management นะครับ ซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ยถ้าท่านจะจำได้ ท่านจะได้รับฟังที่ผมหรือแม้แต่นักวิชาการหลายๆท่านเนี่ยพูดให้ฟังอยู่เสมอว่าการจัดการภาครัฐแนวใหม่เนี่ยมันเป็นแนวคิดที่ได้รับการพัฒนาแล้วก็นำมาใช้ทดแทน การบริหารภาครัฐแบบเดิม เนื่องจากการบริหารภาครัฐแบบเดิมเนี่ยมันมันมีปัญหามันมีข้อจำกัดหลายๆอย่าง ที่ไม่สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีประสิทธิผล แล้วก็เกิดความประหยัดนะฮะ เรามาลองเปรียบเทียบกันเนาะผมจะพยายามเปรียบเทียบกันทีละประเด็นทีละประเด็นนะ แต่ก็จะไม่อธิบายรายละเอียดอะไรเยอะมากนะครับ การบริหารภาครัฐแบบเดิมเนี่ยจะผูกขาดอำนาจไว้ที่ตัวระบบราชการตัวข้าราชการ ข้าราชการเนี่ยจะมีลักษณะเป็นคนที่ผลักดันขับเคลื่อนการบริหารภาครัฐ แต่ก็จะไม่ได้อาศัยการมีส่วนร่วมของประชาชน ในขณะที่การจัดการภาครัฐแนวใหม่เนี่ยจะเน้นการมีส่วนร่วมในการใช้อำนาจของประชาชน หรือคนนอกระบบราชการที่เราเรียกว่า sharing of power นะครับ การบริหารภาครัฐแบบเดิมเนี่ยจะเน้นการรวมศูนย์อำนาจหรือ centralization แตกต่างจาก เอ็น พี เอ็ม ซึ่งจะเน้นการกระจายอำนาจนะครับ การบริหารภาครัฐแบบเดิม จะเน้นกฎระเบียบและวิธีปฏิบัติราชการที่เราเรียกว่า bureaucratic oriented นะ แต่ เอ็น พี เอ็ม ต่อไปจะเรียกเป็นชื่อย่อๆก็แล้วกันนะครับ เอ็น พี เอ็ม เนี่ยจะพูดถึงผลงาน จะพูดถึงผลกระทบต่อประชาชน ไม่ว่าจะเป็น outcome หรือว่าพูดง่ายๆก็คือเป็นเรื่องของ result oriented นั่นเอง การบริหารภาครัฐแบบเดิม เราเรียกว่า Old Public Administration ต่อไปผมขอเรียกว่า โอ พี เอ นะฮะ โอ พี เอ เนี่ยจะเน้นการสร้างอาณาจักร นักวิชาการก็จะพูดถึงว่า โอ พี เอ เนี่ยจะมุ่งที่จะสร้างโครงสร้างขององค์กรนะครับ หรือว่าการจัดตั้งหน่วยงานขององค์กรขึ้นมา โดยเจตนาที่จะมุ่งให้ตอบสนองต่อการปฏิบัติงานภาครัฐ ในการให้บริการประชาชน แต่โครงสร้างที่มากขึ้นเนี่ยกลายเป็นการตั้งกรม การตั้งกองมากขึ้น แล้วก็จำนวนบุคลากรก็มากขึ้น กลายเป็นภาระต้นทุนค่าใช้จ่าย ในการบริหารจัดการภาครัฐที่เพิ่มขึ้น ในขณะที่ เอ็น พี เอ็ม เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของการลดขนาดองค์การให้เล็กกระทัดรัด โอ พี เอ จะมีลักษณะที่งบประมาณเพิ่มขึ้นทุกปีอย่างต่อเนื่อง ในลักษณะที่เรียกว่า incremental แต่ เอ็น พี เอ็ม เนี่ยจะเน้นไปที่ผลลัพธ์ของการปฏิบัติงาน จะเน้นไปที่ประสิทธิภาพขององค์ของการปฏิบัติงานมากกว่า ดังนั้นระบบงบประมาณเนี่ยก็จะเป็นระบบงบประมาณที่เน้นผลการปฏิบัติงานที่เรียกว่า performance based budgeting นะครับ โอ พี เอ ประชาชนจะขาดการมีส่วนร่วม แต่ เอ็น พี เอ็ม เนี่ยจะพูดถึงการมีส่วนร่วมจากการใช้อำนาจ หรือการ sharing power ของประชาชนที่เป็นภาคประชาสังคมหรือภาคที่อยู่นอกระบบ แล้วก็ เอ็น พี เอ็ม เนี่ยก็ได้รับการนำไปเป็นแนวคิดอันหนึ่งสำหรับ New Public Service นะครับ โอ พี เอ เนี่ยขาดการพิจารณาในเรื่องของการมีธรรมาภิบาล หรือการบริหารปกครองที่ดี อันนี้คือคำว่า good governance นะครับ แต่ว่า เอ็น พี เอ็ม จะพูดถึงการมีส่วนร่วมคิดตัดสินใจ และการตรวจสอบการทำงานของข้าราชการโดยองค์กรประชาชนหรือตัวประชาชนเอง หรือองค์การที่ไม่แสวงหากำไรนะครับ มันทำให้การบริหารของภาครัฐเนี่ยมันมีความโปร่งใสมากขึ้น ในทำนองหนึ่ง การบริหารภาครัฐแบบเดิมถือว่า โอ พี เอ เนี่ยมันไม่เน้นการแข่งขันนะมัน no competition เลยนะครับ แต่ เอ็น พี เอ็ม เนี่ยจะพูดถึงเรื่องการแข่งขัน โดยเฉพาะการที่จะต้องปรับปรุงประสิทธิภาพประสิทธิผลของการบริการสาธารณะเนี่ยเมื่อเทียบกับองค์กรอื่นนะครับ องค์การภาครัฐก็เลยจะเอาพวกแนวคิดการบริหารจัดการเอามาปรับใช้ การบริหารจัดการจากภาคเอกชนนะเอามาปรับใช้เพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน แต่มันก็คงจะสู้ภาคเอกชนลำบากนะฮะ เพราะว่าภาคเอกชนเนี่ยเขาคล่องตัวยืดหยุ่นมากกว่า เขาไม่ได้ติดกฎระเบียบกฎหมายอะไรต่างๆ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ยืดหยุ่นเลย อันนี้คือข้อจำกัดขององค์การภาครัฐนะ โอ พี เอ เนี่ยจะค่อนข้างเป็นเผด็จการรวมศูนย์อำนาจนะ เป็นสิ่งที่นักวิชาการเขาเรียกกันว่า autocratic แต่ว่า เอ็น พี เอ็ม เนี่ยจะเน้นการกระจายอำนาจ เน้นเรื่องประชาธิปไตย เน้นเรื่องการมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคม ภาคประชาชนหรือองค์การอื่นๆนอกระบบราชการนะครับ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของ โอ พี เอ ที่ขาดการพิจารณาในเรื่องธรรมาภิบาลหรือ Good Governance นะครับ ในขณะที่ เอ็น พี เอ็ม เนี่ยจะส่งเสริมมากๆให้เกิดการบริหารจัดการที่ดี ที่นักวิชาการเขานิยมเรียกกันว่าธรรมาภิบาลหรือ Good Governance นั่นแหละนะครับ ทาง โอ พี เอ เนี่ยจะไม่ค่อยสนใจในประเด็นเรื่องความเสมอภาคในการจัดให้บริการเนี่ยในขณะที่ เอ็น พี เอ็ม จะสนใจนะแล้วไอ้ความเสมอภาคอันเนี้ยมันกลายเป็นแนวคิดที่พาราไดม์หลังๆของของรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยหยิบไปพูดคุยด้วยนะครับ โอ พี เอ จะพูดถึงคำสั่ง จะเน้นที่การสั่งการเขาเรียกว่า command giving นะครับ ในขณะที่ เอ็น พี เอ็ม จะเน้นประชาชนเป็นจุดศูนย์กลางหรือเป้าหมาย ดังนั้นงานของภาครัฐก็จะเป็นในลักษณะของการ facilitate หรือการอำนวยความสะดวกให้กับ องค์กร อื่นๆนะครับ โดยเฉพาะภาคประชาชน ภาคประชาสังคม หรือแม้แต่ภาคธุรกิจ นะครับ ภาครัฐก็จะปรับบทบาทไปที่นักวิชาการเขาเรียกกันว่า steering มากกว่าที่จะไปควบคุมสั่งการ อันถัดไปขอสรุปเป็นเรื่องสุดท้ายก็แล้วกัน โอ พี เอ เนี่ยก็จะ เอาความต้องการของข้าราชการ หรือการตัดสินใจของผู้บังคับบัญชาเป็นหลัก การตัดสินใจอะไรเนี่ยของข้าราชการเนี่ยมันมักจะเป็นดุลพินิจ มันมักจะเป็นความพึงพอใจของผู้บังคับบัญชาของภาคราชการ แต่ก็ไม่ได้เน้นนะ ว่า ประชาชนภาคประชาสังคมเขาต้องการอะไร คือข้าราชการก็ไม่ผิดเพราะเอา กฎหมายเอากฎระเบียบกติกาของตัวเองเป็นตัวตั้งนะ แต่บางทีมันก็จะมีประเด็นที่ ความต้องการในการแสวงหาประโยชน์ส่วนตัว จากการตัดสินใจของตัวเอง มันก็เลยเป็นการฉ้อราษฎร์บังหลวงอะไรลักษณะแบบนั้น แต่ เอ็น พี เอ็ม เนี่ย จะสนใจเรื่องของการสร้างเครือข่ายนะ จากทุกฝ่าย การสร้างเครือข่ายก็เป็นเรื่องที่ นักรัฐประศาสนศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยก็จะสนใจมาก ในการที่จะ ไปเอา องค์การอื่นนอกระบบราชการนอกภาครัฐเนี่ยมาบูรณาการความร่วมมือกัน เพื่อที่จะจัดบริการสาธารณะ นะครับ การสร้างเครือข่ายเนี่ย จะเน้นไปที่ความต้องการของประชาชนหรือของสังคมเป็นหลัก ก็จะพูดถึงเรื่องของการสร้างความพึงพอใจแก่ประชาชนนะครับ นี่คือ สิบสาม ด้านที่ผมทำการเปรียบเทียบกันมา จริงๆไอ้เรื่องการเปรียบเทียบ โอ พี เอ กับ เอ็น พี เอ็ม เนี่ยก็จะมีนักวิชาการพูดไปกันเยอะนะฮะ แต่ข้อจะขอผมเองก็จะหยิบเอา แนวคิดคำแนะนำหรือว่าผลงานทางวิชาการของ ของอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยนะครับ มาประมวลแล้วก็มาพูดถึงตามความเข้าใจของตัวเอง นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับ ทุกๆท่านที่ที่ได้เรียนรู้ใน อี พี นี้ครับ